ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งทับสาม หมู่ สอง ตำบลกะเปอร์ อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง บริหารงานโดยนายพลากรธีรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเสียด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสอง คน โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้เข้าดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยจัดทำแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และกำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงานภายในห้องเรียน มีองค์ประกอบทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านห้วยเสียดมีห้องเรียนทั้งหมด เก้า ห้อง ผลการประเมินอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย มีการมอบเกียรติบัตรทุกเดือนตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ได้แก่ กิจกรรมต้านยาเสพติด กิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ทั้งในภาคเรียนที่ หนึ่ง และ สอง สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูล ด้านยาเสพติดและอบายมุข มีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน นักเรียนกลุ่มปลอด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ไม่พบนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทาส สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้ประกาศนโยบายบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยประสานกับโรงพยาบาลกะเปอร์ เพื่อให้คำปรึกษาในการบำบัดรักษา สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้คำปรึกษาในการช่วยเหลือและติดตามแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ มีการอบรมให้ความรู้แกนนำชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด และโรงเรียนปลอดบุหรี่ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน บริการให้คำปรึกษา เพื่อให้ความช่วยเหลือปัญหาต่างๆของนักเรียน โดยตู้เสมารักษ์จะติดตั้งไว้หน้าห้องชุมนุมเสมารักษ์ สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด โดยมีการรับสมัครนักเรียนเข้าชุมนุม การดำเนินกิจกรรมชุมนุม บันทึกการจัดกิจกรรม และการสรุปการจัดกิจกรรม ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านห้วยเสียด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทีมทำงานห้องเรียนสีขาว ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ได้แก่เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ประธานกรรมการสถานศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลกะเปอร์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง บ้านห้วยเสียด วัดปทุมธาราราม โรงเรียนอนุบาลบ้านดาด โรงเรียนบ้านเชี่ยวเหลียง สถานีตำรวจภูธรกะเปอร์ ทหารชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สี่หนึ่งศูนย์แปด สาธารณสุขอำเภอกะเปอร์ และโรงพยาบาลกะเปอร์ ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู มีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสารเสพติดแก่นักเรียน และสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน โดยทุกหน่วยงานได้ดำเนินงานบูรณาการแบบมีส่วนร่วม ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด และอบายมุขต่างๆอย่างต่อเนื่อง ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม ได้จัดให้ผู้รับผิดชอบรายงานผลการปฏิบัติงาน เมื่อสิ้นสุดการดำเนินการ เพื่อให้ทราบความก้าวหน้า อุปสรรค ปัญหา และความสำเร็จของงาน จากการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยเสียด มีความรู้ความเข้าใจในโทษของการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และป้องกันนักสูบหน้าใหม่ นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ครูมุ่งพัฒนาความเข้มแข็งให้กับโรงเรียน และมีการบริหารจัดการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ทั้งนี้ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานของภาครัฐ เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและรณรงค์ ลด ละ เลิก สิ่งเสพติดทุกชนิด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้รับเกียรติบัตร องค์กรส่งเสริมคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอและจังหวัดคุณธรรม ได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูแห่งชาติ ได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนปลอดภัย บริษัทสยามสมายโบรกเกอร์ประเทศไทยจำกัด ประกันภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยเสียด ได้รับเกียรติบัตร ผลการประเมินองค์กรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับคุณธรรมต้นแบบ